ทุกท่านทราบแล้วนะครับว่าการแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรในรอบนี้ จะต้องทำผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร ธ.ก.ส. แล้วท่านมีแอปพลิเคชันตัวนั้นแล้วหรือยัง วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จัก พร้อมกับพาดาวน์โหลดลงโทรศัพท์ของทุกท่านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ต่อให้เราเข้าไปที่สำนักงาน ธ.ก.ส. ที่ใกล้บ้านนะครับ พนักงานก็จะแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้แหละ เหมือนกันตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นทำเองได้เลยครับ ตามกันมาเลย เริ่มจากใครที่ใช้ระบบ iOS ก็เข้าไปที่ App Store ส่วนท่านที่ใช้ระบบ Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปแล้วก็เข้าไปกดค้นหาตรงแว่นขยายมุมด้านล่างตรงนี้ เสร็จแล้วก็เข้าไปพิมพ์เป็น เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เป็น BAAC เราก็จะได้ตัวเลือกมา เลือก BAAC Mobile ตรงนี้นะครับ พอหลังจากนั้นจะมาที่หน้ารายการค้นหา เราก็จะเจอ BAAC Mobile ที่เป็นไอคอนสีน้ำเงินแบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ ธ.ก.ส. นะครับ กดรับทางขวา ทำขั้นตอนดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นเสร็จ เราก็จะได้ไอคอนโผล่ที่หน้าจอมือถือของเราแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากใส่รหัสผ่านเรียบร้อย เราก็จะเข้ามาที่หน้าแรกของเขา แล้วเราก็จะเจอด้านบนนี้เลยครับ การแสดงความประสงค์เข้าโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรด้านบนนี้เลย อยู่ในหน้าแรก ซึ่งจะสามารถใช้ได้เริ่มวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ